เที่ยงธรรม นะครับท่านผู้เกียรติเดินทางมา
ค่ะขอเรียนเชิญเลย จะมาเอาน้ำเชื้อพี่แจ๊ค
ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะ
รับสมัครนะคะแล้วก็ระบบการจัดงานประกวดทั้งหมดก็โดยทีมงานผู้จัดการจาก
ตอนนี้ก็ท่านพระท่านจองชัยเที่ยงธรรมประธานในพิธี
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของอุทัยธานีนั้น
นะครับ เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ท่านบุญชูจันทร์สุวรรณประหลัดวิทยาอาจจะตั้งกลุ่ม
เชิญนะครับพ่อวัวนะครับนำวัวของท่านออกมาร่วมพิธีเปิดนะครับ ขอเชิญนะครับนะครับ
จัดงานกับเรานะคะ งานบ้านไผ่เรียนเชิญเลยนะคะ
มีพิธีเปิดงานตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น
หลังจากนั้นพวกเราต้องร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกัน
ห้ามเคลื่อนย้ายนะครับโคกระบือ ตั้งแต่เดือนที่แล้วถึงวันที่สี่แล้วก็มีการขยายอีกนะครับขยายระยะเวลาเพิ่ม
ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด ข้าพระพุทธเจ้า
นายจองชัย
เพื่อพัฒนาประเทศอย่างสมบูรณ์
และยั่ง
ออกประเทศด้วยหลักนิติธรรม
และธรรมา
นำพาประเทศชาติ
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
ท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานประกวดโคฮินดูบราซิล
ทางราชการก็เข้มงวดในการที่จะเคลื่อนย้ายสัตว์ ที่ไปที่เริ่มคิดเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือ
เที่ยงธรรมนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านก็นำอาหารมาเลี้ยงดูต้อนรับพี่น้อง เรามีก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะครับอีกหลายส่วนด้วย
เยอะเลยนะคะ เยอะเลยนะคะโดยเฉพาะสีแดงนะคะรุ่นนี้มีสิบเอ็ดตัวแล้ว
เพราะฉะนั้นเป็นไฮไลท์ของงานสีแดง
ประกอบด้วยนะคะพี่โต้งนะคะ เสียโต้งนะคะ พี่วิเชียรผลทับทิมนะคะ หมอตู้นะคะพร้อมด้วยกับจัดสถานที่ด้านหน้าเวทีนะคะ อาสีดำนะคะทั้งผู้และเมียเตรียมพร้อมยาพ่อพันธุ์นะคะก็ติดต่อได้เลยที่เต็นท์นะคะ
ห้ามเคลื่อนย้ายนะครับโคกระบือขยายอีกนะครับขยายระยะเวลาเพิ่ม
ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด
เหนือใต้ <laughs> เดี๋ยวได้รู้กันนะคะหมอติกนะคะกรรมการทั้งหมดห้าท่านนะคะ
เก้าอี้สักห้าหกตัวครับ
ที่ขอเก้าอี้สักห้าหกตัวหมอติกมาแล้วค่ะอ่า
ท่านได้รับ เพศเมียนะครับ
ค่ะ ทุกรุ่นนะคะ
นำวัวมาได้เลยครับ
หกก่อนเลยนะคะเดี๋ยวฝั่งนี้เราจะตัดสินเพศเมียแรกเกิดถึงหกนะคะเบอร์หนึ่งมานี่เลยค่ะเพศเมียแรกเกิดถึงหก นะคะฝั่งนี้